สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกี้ก็มางานประกวด Miss Angie Beauty นะคะ ก็จะเป็นการประกวดของสาวประเภทสองนะคะ แล้วก็ชายหนุ่มนะคะ รูปหล่อนะคะทุกคน นี่ค่ะกี้ก็กำลังเดินเข้าไปในงานนะคะ เป็นไงวันนี้ชุดจากร้านวันชายนะคะ
อ่ะเดินขนาบกัน อ่าสวัสดีค่ะ
แล้วก็ ทักทายทุกคนนะคะทุกคน
เดินหน้านิดนึงครับเฉียงเพลงนี้นิดนึง
อ่ะมาเจอกับแม่แองจี้แล้วนะคะ
โอเคค่ะได้ค่ะมองกล้องนะคะสาวๆ
แม่แองจี้ก็เป็นเจ้าของเวที
หนึ่งสองสามค้างไว้นะคะ
การประกวดนะคะเป็นเจ้าของเพจด้วย
หนึ่งสองสาม mini heart นิดนึง
วันนี้แต่งตัวสวยมากเป็นชุด
ดีค่ะสวยค่ะ
สีฟ้าเหลืองนะคะ
กดไลค์ให้หน่อยนึง
สวยมากเลย
ยิ้มไว้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับผม
ต้องขอขอบคุณแม่แอนแองจี้นะคะที่ให้เกียรติกี้ได้เป็นสปอนเซอร์ในงานนี้นะคะทุกคน
มางานอะไรคะวันนี้
จุ๊บ
เป็นกรรมการนะคะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปต้น
อ่ะ เดี๋ยวก็ถ่ายรูปเดี่ยวนะคะ แล้วก็มี
เดินหน้านิดนึงครับ
ชายหนุ่มรูปหล่อนะคะมาถ่ายรูปกับเราด้วยนะ
ของไปเลยของไปเลย
อ่ะ
คะ น่ารักมากเลย
มองนะคะ หนึ่งสองสามดีครับ หนึ่งสองสาม
หนุ่มหล่อมาก
เรียบร้อยครับ
อันนี้แค่ออเดิร์ฟนะคะทุกคน เดี๋ยวมีอีกแน่นอน ขอถ่ายเดี่ยว อ่ะ
โพสหนึ่งนะคะเต็มตัวครึ่งตัวนะขอครึ่งตัวนะคะ
ไป ขอฉายเดี่ยวบ้างนะคะ
หวานมากสวยมากดีค่ะ
โพสสองค่ะสวยตะโกนเป็นโพสค่ะ
ลุควันนี้สวยมากๆชอบ
อาดี
จากร้านวันชายนะคะพี่หนิงพี่มดนะคะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แล้วก็ หน้าผมนะคะ
เรียบร้อยครับ
หน้าน้องแจ็คกี้นะคะ ผมน้องจีโน่ค่ะ อ่า ก็ถ่ายรูปกับบรรดาสาวๆในงานนะคะ ชายหนุ่มรูปหล่อต่างๆ
โอเค
ไปค่ะ ก็เมาท์มอยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาถ่ายรูปกันนะ
พอดีว่าเจอคนรู้จักใช่ไหมคะ
อา อืม อ่า แล้วก็จะเป็นห้องรับรองของกรรมการนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องพัก
อ่ะ
ของคณะกรรมการใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะเข้างานแล้วนะคะทุกคน
อ๋อของสปอนเซอร์
อ่า เขามีห้องสำหรับกรรมการด้วยนะดีอยู่นะ
<laughs> เป็นเจ้าสาวช้านะคะลุควันนี้ พร้อมนอนมากๆเจ้าสาวอย่าทำเปิดนะคะ
เอ อ ก็นั่งไป ตามอัธยาศัยกินน้ำกินน้ำกินข้าว ต่างๆใดๆนะคะ อ่ะ แล้วก็มาถ่ายรูปกับสปอนเซอร์นะคะ ด็อกเตอร์ แพทออฟนะคะ ที่นี่กี้ก็เคย
ลบตรงไหนคะรอยสัก
ใช้บริการลบรอยแผลเป็นอยู่นะทุกคน
ตรงแผลเป็นก็ได้ค่ะ
จากการผ่าตัด เสริมหน้าอกนะคะ ก็ไปเลเซอร์นะคะ นี่ มีหนุ่มรูปหล่อนะคะ แล้วก็เข้าไปในงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของกรรมการนะคะ กี้มาเป็นกรรมการและสปอนเซอร์เวที Miss Angie Beauty Boy and Girl นะคะ นี่ค่ะ บริษัท มาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะ เริ่มแล้วนะคะทุกคน นี่เปิดโชว์ด้วย รจนานะคะ แล้วก็ พระสังนะคะ ก็โชว์เป็นการเสี่ยงพวงมาลัยนะคะทุกคน อ่ะ เริ่มแล้วนะคะ อันนี้น้องลอตโต้นะคะ กี้ดูแล้วก็ให้ตำแหน่งขวัญใจมาร์กี้บิวตี้กูรูด้วยนะคะทุกคน ให้ดูการประกวดคร่าวๆนะคะ น้องคนนี้ก็จะถ่ายนานหน่อยนะคะ เพราะว่า กี้ให้ตำแหน่งขวัญใจด้วยนะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่กี้เดินนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับซี
เปิดตัวกรรมการนะคะ
อี โอ Soon คลินิกคุณปฏิพัฒน์ลูก
นี่ อันนี้เป็นคลิปที่น้องเขาถ่ายไว้ให้นะคะ อันนี้คือการเปิดตัว มาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะ คอนเทนต์ศัลยกรรม ที่ทำให้ทุกคนสวยปัง ไม่พังแน่นอนค่ะ นี่ค่ะชุดสวยมาก แล้วก็
ขอเสียงปรบมือต้อนรับซีอีโอ Soon คลินิกคุณปฏิพัฒน์ลูกเกียง
วันนี้ใส่ส้นสูงประมาณสาม นิ้วนะคะทุกคน อืม ก็คือเวลาที่เราไม่ได้ซ้อมอ่ะ เราก็จะไม่กล้าหมุน ไม่กล้าเล่นใดๆนะคะ กลัวแบบว่าผิดคิวรองเท้าส้นสูง
ต้อนรับคุณพรประธาน
เพราะเราทำฟันที่ไหนนะน้อง
เออ เขาเรียกว่าอะไรพลิกนะคะ
ฮาชิเดนทัลคลินิกเท่านั้นค่ะฟันสวยฟันนางงามฟันจึ้งฟันดาราฟันเซเลบต้องที่นี่ค่ะครบจบ
ชุดเราไม่ได้ซ้อมอยู่กับน้องหมีภูด้วยนะคะ น้องหมีภูก็เป็นคนมงปีที่แล้วนะคะ
แล้วเราทำฟันวันเดียวกันด้วยนะ ใช่ค่ะนี่
เราทำฟันที่ฮาชิเดนทัลคลินิกกันนะคะ ใส่ฟันวันเดียวกัน นี่ค่ะ ก็จะเป็นการเดินนะคะ รอบ ชุดสูทนะคะ แล้วก็ชุดราตรีนั่นเอง นี่ผู้ชนะของเรานะคะ อ่ะ ต้องบอกเลยว่าสมมงมากๆ น้องมีความแบบ เล่นหูเล่นตาแบบดีนะคะ เป็นเทสสาวๆนะคะทุกคน หล่อมาก
หาบริษัทมาร์กี้บิวตี้กูรูจำกัดขึ้นด้านบนเวทีเพื่อมอบรางวัลพิเศษนี้ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธนินด้วยค่ะ
อ่ะถึงเวลามอบรางวัลแล้วนะคะเขาก็เรียก บริษัทมาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะ มาร์กี้ขึ้นไปมอบรางวัลนะคะ
เอาละค่ะฝ่ายหญิง เรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้รับรางวัลขวัญใจมาร์กี้บิวตี้กูรู
ต้องบอกเลยว่า เวทีสูงมากๆ เกือบ ล้มอะทุกคน เพราะว่าเห็นป่ะก้าวยาวมากๆแล้วก็
ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม เอคิว
กี้ ติดกับการประกวดมาก อันนี้คือการเขินนะทุกคน
เอ็มเอคิว ศูนย์สาม ค่ะ
เวลาคนมองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเขิน
ยินดีด้วยค่ะ
เราไม่รู้ว่าจะจัดระเบียบร่างกายยังไงนะคะ นี่ค่ะ น้องตัวต่อนะคะ ก็ เบอร์สามนะคะ เป็นคนที่กี้เลือกให้เป็นขวัญใจมาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะ
ซึ่งเธอจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่ง
นี่ก็จะมีการ มอบสายสะพายนะคะขวัญใจมาร์กี้บิวตี้กูรู
และเงินรางวัลสามพันบาทค่ะ
แล้วก็รางวัลเงินสดมูลค่า สามพัน บาทนะคะ วันนี้น้องสวยมากและติดมากนะคะทุกคน
ยังขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารบริษัทมาร์กี้บิวตี้กูรูจำกัดยังคงอยู่ต่อนะครับ ยินดีด้วยกับเอ็ม
การประกวดน้องๆก็จะใส่ส้นสูงประมาณ
เอ ทีศูนย์สาม ครับ
หก นิ้วนะวันนี้กี้ใส่ส้นสูง
รางวัลขวัญใจมาร์กี้บิวตี้กูรูฝ่ายชาย
สาม นิ้วนะคะทุกคน
เป็นใครดีครับ
นี่ ยินดีกับน้องด้วยนะคะ
เอ็ม เอ ที เอ็มเอที
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
หนึ่งห้า
ฝ่ายชายนะคะ ตอนนี้เป็นอะไรที่เขินมากๆ ถึงแม้กี้จะผ่านเวทีใหญ่มาแล้วนะทุกคน แต่เราไม่ได้ประกวดบ่อยๆ เราแบบ
ชอบกองเชียร์มากเลยพอมิสจะออกมากรี๊ดดังมาก
ไม่ชินกับเวทีอ่ะเออ อันนี้น้อง
ออมเสียงไว้ด้วย
ลอตเต้นะคะที่ได้รางวัล
แต่รัก energy นี้นะ
แต่จริงฮะแต่รัก energy นี้นี้จริงๆนะครับ
ขวัญใจมาร์กี้บิวตี้กูรูฝ่ายชายนะคะ
รักใครเชียร์ใครนะครับ
เวทีนี้ลงทุนมากทุกคน มีสายสะพายให้
ถือโอกาสนี้ในการกรี๊ดออกมาดังๆได้เลยนะครับขอแสดงความยินดีกับ
ผู้เข้าประกวดด้วยอ่ะเออ
เอ็มเอ ทีหนึ่งห้า ครับเงินสดสามพันบาท
น่ารักมาก แล้วก็
สายสะพายประจำตำแหน่งครับและขอขอบพระคุณคุณคณินภูมิพัฒน์
ได้รับเงินรางวัลสามพันบาทจากมาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะ
ผู้บริหารบริษัทมาร์ตี้บิวตี้ มาร์กี้บิวตี้กูรูจำกัดครับ ขอขอบพระคุณครับ
โอเคค่ะรางวัลต่อไปค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับลุควันนี้ ผ่านไหมคะทุกคนให้กี้ผ่านไหม
รางวัล Miss เอ็ม ทีดี Star ณ โอกาสนี้ขอเชิญคุณศักดิลาพึ่งผล ซี อีโอ Miss
แต่ เราไปลองชุดช้านะคะ ไม่ได้เอาตรงสะโพกเข้ามันก็จะหลุดนิดนึง อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ รวมนะทุกคน แล้วเดี๋ยวก็จะประกาศผล สิบห้า คนสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เป็นไง แซ่บมาก แซ่บกันทุกคนนะคะทุกคน ซีดปากเลย ก็จะมีผู้ร่วมเวทีของกี้อยู่นะ ที่เป็นมิสแทรนด์ไทยแลนด์นะคะ
วินาที คำถามของคุณคือคำถามข้อที่สาม
อ่ะ ถึงรอบตอบคำถามนะคะ
คำถามมีอยู่ว่า คุณคิดอย่างไรกับการเสพข่าวจากสื่อโซเชียลของคนในยุคปัจจุบัน และคุณจะแนะนำอะไรให้สังคมไม่หลงผิดไปกับการเสพข่าวนั้นๆ อีกครั้งนะครับ คุณคิดอย่างไรกับการเสพข่าวจากสื่อโซเชียลของคนในยุคปัจจุบัน และคุณจะแนะนำอะไรให้สังคมไม่หลงผิดไปกับไปกับการเสพข่าวนั้นๆ หกสิบ วินาที เชิญครับ
ผมคิดว่าสมัยนี้นะครับการเสพข่าวเป็นเรื่องที่ ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาของตัวเอง และการเสพข่าวในตอนนี้นะครับ ทุกคนมีความคิดและความแตกต่างที่เหมือนกัน และเอ้ยความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนตรงนี้นะครับ ช่วยกันคิดและทบทวนในการเสพข่าวให้ดีมากขึ้นครับ ผมอยากให้ทุกคนมองเห็นถึงความแตกต่าง และความเท่าเทียม ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่อยากให้ทุกคนเสพข่าวให้มีคุณภาพ เหมือนกับเพจ Miss Angie Beauty Queen ตรงนี้ ที่มีแม่แองจี้เป็นเจ้าของเพจนะครับ เพจตรงนี้นะครับแม่แองจี้ทั้งใจดีและสนับสนุนให้กับทุกคนได้เห็นถึงความแตกต่างและความเท่าเทียม ผมอยากใช้พลังตรงนี้ในการเป็นตัวอย่างและสนับสนุนให้กับทุกคนครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ แล้วเราก็ได้คนมงแล้วนะคะทุกคนฝ่ายชายและฝ่ายหญิง
อ่ะ โอเคตกไหมคะตก หนูผู้ชายฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ด้วยก็ได้ลูกแบ่งมาเร็วแม่กุ้ง
อันนี้ก็จะเป็นสปอนเซอร์ขึ้นไป สปอนเซอร์แล้วก็กรรมการนะคะ ขึ้นไปถ่ายรูปกัน ที่ได้ยืนข้างหมอเอแห่งเอพีเอส
อ่ะโอเคนะ
ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะ
อ่ะผู้ชายมาคุกเข่าข้างหน้าก็ได้ลูกผู้ชายมานั่งคุกเข่าด้านหน้าไหม
อืม เป็นไงบ้าง
ป๊อปป๊อป
อ่า
เราแหวกกลางไหมลูกอ่ะแม่ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ก็มาดู
อ่า
น้องที่อยู่ข้างๆอ่ะ หยุกยิกมาก ขี้เล่นมากนะคะทุกคน